เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาอีกครั้งในนิยายวายเรื่องปิ๊งรักนายแมวดำโดยคุณนักเขียน Damily ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับถ้าใครสนใจ E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคุณนักเขียนได้เลยนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ปิ๊งที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เธอ คนพี่ให้ผมขี่หลังมาจนถึงหน้าห้องก็จะขอตัวแยกย้ายกันไป และหลังจากพี่ปิ๊กมาส่งผมก็เดินเข้าห้องพักด้วยสภาพร่างกายที่เป็นปกติ เหมือนไม่ได้บาดเจ็บจากการโดนเศษเปลือกหอยบาดเท้าเลยสักนิดซึ่งผมก็ไม่ได้เจ็บมากมายอะไรนักแค่หาเรื่องขี่หลังเฉยๆนะ ครั้นเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยอาบน้ำให้ตัวหอมแล้วผมจึงหยิบเอากล่องของขวัญที่ได้เตรียมไว้ขึ้นมาแล้วออกจากห้องพัก เพื่อตรงไปยังสถานที่ที่ทางทีมงานได้นัดหมายเอาไว้ ช่วงเวลาตอนนี้ประมาณสองทุ่มมาถึงผมก็จัดการเอาของขวัญไปวางรวมกับของคนอื่นๆแล้วมานั่งกินอาหารทะเลกับพวกเจลลี่ซะก่อน เมื่อตอนเย็นหายไปไหนมาจ๊ะ ตอนไหนนะเจ๊ ผมยกคิ้วสงสัย ก็ตอนเล่นน้ำไง เห็นนะว่าหายไปกับหนุ่มแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะ ฮะ คนที่ยืนยิ้มตอนหนาวโดนแกล้งอย่างเจ๊จะไปเข้าใจอะไร มันเกี่ยวกันตรงไหนยะ สารภาพมาดีๆไปทำอะไรกัน ไปนั่งเล่นเฉยๆผมตอบเจลลี่ไปส่งๆเหรอเธอตอบกลับมาเหมือนไม่เชื่อ อืม แล้วที่คุณน้องขี่หลังเข้ามาจนถึงที่พักเนี่ย มันหมายความว่าอะไรคะ สิ้นเสียงจากหญิงสาวคิ้วทั้งสองของผมก็พลันยกขึ้นดวงตาเบิกกว้างเพราะไม่คิดว่าจะมีคนเห็น เจ๊เห็นด้วยเหรอ เจลลี่พยักหน้าพลางหรี่ตาลงเหมือนสังเกตพิรุธของผม ทำเอาผมหยุดเคี้ยวอาหารในปากแล้วกลืนลงไปถ้าอย่างนั้น ก็ หนาวโดนเปลือกหอยบาดเท้าน่ะมันเจ็บเลยเดินไม่ได้ นี่ ถ้าจะแถอะไรก็แถให้มันเนียนๆหน่อยได้ไหม ที่เคยสอนไปจะไม่ได้เลยหรือไง หนาวพูดจริงนะเจ๊ไม่เชื่อก็ดูสิ ว่าจบผมจะพลิกฝ่าเท้าให้เจลลี่ดู ไอ้หอยบาดนะเจ๊เชื่อแต่ที่บอกว่าเดินไม่ได้เนี่ยไม่น่าใช่นะ เพราะเมื่อกี้เห็นเดินตัวปลิวเลยนะ <laughs> ผมหัวเราะแก้เก้อ มี something กันเหรอ เธอยื่นหน้าเข้าใกล้พลางกระซิบถามต่อ something อะไรล่ะเจ๊ไม่มีหรอกผมกระซิบเสียงเบาต่อไป มือพลันคีบกุ้งจากเตาย่างมาใส่ในจานของเจลลี่แล้วก็ของตัวเอง เจลลี่ยังคงมองผมด้วยหางตาที่มีแต่ความสงสัยดีหน่อยที่เจ๊แกไม่ได้เค้นหาคำตอบของผมต่อเพราะถ้ามีอีกผมคงไม่รู้จะแก้ตัวด้วยเรื่องอะไรดีนะสิ และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องจับฉลากกัน ทางทีมงานให้เริ่มจับตั้งแต่สามทุ่มเพราะจะเผื่อเวลาไว้ร้องคาราโอเกะต่อ ขณะนี้เพื่อนร่วมงานแผนกอื่นเริ่มขึ้นไปจับฉลากกันแล้วและพอจับได้ของใครคนนั้นก็ต้องจับต่อเลยซึ่งไม่รู้ว่าผมจะได้ขึ้นไปจับตอนไหนเหมือนกัน ไอ้หนาคนนี้ไม่ค่อยจะมีดวงซะด้วยสิ มีคนจับได้ของพี่เติร์กแล้ว ตอนนี้หัวหน้าแผนกผมกำลังจับฉลากต่อไป ได้ของต้นหนาครับ เอ้ยของผมนี่นะ ผมลุกขึ้นยืน สาวเท้าขึ้นเวที มองหาของขวัญของตนเองก่อนจะยื่นให้ชายหนุ่ม
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเด้อหนึ่ง สอง สาม
ขอบคุณครับ พี่เติ๊กหันมาพูดกับผมพร้อมยิ้มให้ ผมจึงส่งยิ้มกลับ พี่เติ๊กโชคดีนะเนี่ย ผมแกล้งพูดหยอกเขาไปทีนึง มาถึงตาของผมที่จะได้จับฉลากแล้ว เร็วดีเหมือนกันฮะ ว่าแล้วผมก็ล้วงเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมพลางควานหาใบที่คิดว่าอยู่ลึกสุด เพราะคิดว่ายิ่งลึกยิ่งโชคดี จนได้ใบกระดาษใบหนึ่งติดมือขึ้นมา ผมคลายกระดาษใบนั้นออกทีละน้อย ก็จะเอียงคออ่านชื่อในใบกระดาษ ได้ของ ปิ๊ก ปิ๊กนี่พี่ปิ๊กหรือเปล่าเนี่ย ผมเงยหน้าขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนจะกวาดสายตามองว่าคนที่จะขึ้นมามอบของขวัญให้ผมคือใคร ปรากฏว่ามีชายหนุ่มรูปร่างดีลุกจากเก้าอี้เพื่อตรงมาทางผม เป็นพี่ปิ๊กจริงด้วย ช่างบังเอิญอะไรขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยเด้อ หนึ่ง สอง สาม
ว่าแล้วผมจึงระบายรอยยิ้มมองไปที่กล้อง ฉันอยากจะรู้แล้วสิว่าในนี้มีอะไร ผมพูดเจือเสียงหัวเราะถัดจากนั้นพี่ปิ๊กก็จับของขวัญต่อ และเห็นว่าได้ของขวัญจากเพื่อนแผนกเดียวกัน แต่สิ่งที่น่าตลกที่สุดก็คือเจลลี่จับได้ของน้องเจ๋ง ซึ่งไอ้น้องเจ๋งมันห่อของขวัญชิ้นใหญ่มาก รูปร่างที่มองด้วยสายตาคือพัดลมแน่นอน แต่ถ้าให้เดาของด้านในต้องไม่ใช่พัดลมแน่ๆ ทุกคนในนี้เลยพากันฮาขี้แตกขี้แตน ยิ่งทั้งสองคนยืนเถียงกันบนเวทีมันยิ่งสร้างเสียงหัวเราะให้ทุกคนได้เป็นอย่างดี เมื่อจับของขวัญปีใหม่กันครบทุกคนแล้ว บางคนก็แกะดูแล้วว่าได้อะไรบ้าง บางคนไม่รอช้าขึ้นไปร้องคาราโอเกะราวกับรอเวลานี้มานาน ส่วนผมยังนั่งอยู่ที่โต๊ะเหมือนเป็นเด็กเฝ้าโต๊ะยังไงอย่างนั้น เหตุเพราะคนอื่นๆต่างพากันไปยืนอยู่หน้าเวทีเพื่อร้องคาราโอเกะฮะนั่งโยกตัวไปมาตามจังหวะเพลงช้าเพลงเร็วอยู่สักพัก จู่ๆก็รู้สึกเหมือนมีคนมาสะกิดที่ไหล่ ผมหันไปมองตามแรงสัมผัสก็เห็นพี่ปิ๊กยืนถือกีตาร์ตัวโปรดอยู่ ออกไปนั่งเล่นข้างนอกกันไหมครับ อ๋อ ได้สิครับ ผมตอบรับทันทีที่เขายิงคำถามมา เอาของขวัญไปด้วยนะครับ ร่างสูงพูดต่อ ผมพยักหน้า มือพลันเลื่อนไปหยิบของขวัญจากนั้นร่างกายจึงลุกขึ้นเดินตามร่างสูงออกไปโดยอัตโนมัติ แปลกใจเหมือนกันที่เขาถือกีตาร์ออกไปด้วย ผมคาดหวังได้ไหมนะ ว่าเขาจะเล่นให้ผมฟัง ตรงที่พี่ปิ๊กออกมามีชิงช้าผูกกับต้นไม้ใหญ่ ผมตามเป็นประกายก่อนจะปรี่เข้าไปนั่ง ส่วนคนตัวสูงเลือกที่จะนั่งตรงขอนไม้ใหญ่ใกล้กัน จากตรงนี้สามารถมองเห็นคลื่นพลิ้วกระทบเข้าฝั่งได้อย่างชัดเจน ผมหลับตาพริ้มรับฟังเสียงคลื่นสาดซัดอย่างผ่อนคลาย มันรู้สึกอิ่มเอมจนไม่อยากให้วันพรุ่งนี้มาถึงเลย อยากฟังเพลงไหมครับ ฮะเอ้ยหนาวอยากฟัง เจ้าของและยิ้มหวานตาลุกวาวก่อนพรวดพลาดลงจากชิงช้าโดยไม่ทันระวังจึงถูกพี่ปิ๊กดุไปหนึ่งที ถึงกระนั้นร่างเล็กเลยย้ายก้นมานั่งข้างชายหนุ่ม พี่จะร้องให้หนาวฟังเหรอ ผมเอ่ยเสียงหวานใสอ่อนอ้อนคนตรงหน้าพลางยื่นหน้าเข้าไปใกล้ เปล่าครับ แต่เดี๋ยวผมเล่นกีตาร์ให้ต้นหนาวร้อง ผมคว่ำปากผิดหวัง อุตส่าห์ว่าจะหลอกล่อให้พี่ปิ๊กตายใจแล้วนะเนี่ยไม่หลงกลหน่อยหรือไง ไหน อยากให้เล่นเพลงอะไรครับ อืม ก็ได้ เพลงพรุ่งนี้ไม่สายของทาทายัง พี่เล่นได้หรือเปล่า เคยมีเพลงไหนที่ผมเล่นไม่ได้ด้วยเหรอครับ อยากจะร้องแหมดังๆได้ทีละเอาใหญ่เลยนะพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ย แหม แต่ก็จริง หนาวยอมให้ก็ได้ คนโตกว่าหลุดยิ้ม อันที่จริงเราสองคนเคยนั่งร้องเพลงแบบนี้มาก่อนแล้วอย่างตอนไปช้อนกุ้งพี่ปิ๊กก็เอากีตาร์ไปเล่นด้วยเหมือนกันแต่ให้ผมเป็นคนร้องเหมือนเดิมเขาไม่เคยปรีปากร้องเพลงให้ผมได้ยินเลยแม้แต่ครั้งเดียวเคยแกล้งถามหลายรอบแล้วแต่ก็เป็นอย่างที่เห็นนะ จากนั้นพี่ปิ๊กก็เล่นเพลงให้ผมเป็นคนร้องบทเพลงนี้ของทาทายังเป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ผมชื่นชอบเหมือนเพลงนี้คอยเตือนใจให้ผมไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์เพราะไม่ว่ายังไงพรุ่งนี้ก็คงไม่สาย ขอมือเธอหน่อย ผมพูดชื่อเพลงของนันทิดาแต่พอพูดจบดันมีมือหนายื่นมาให้จับ หนาวไม่ถึงเพลงอ่ะ เจ้าของดวงตาคมเข้มผลิยิ้มกว้างอย่างชอบใจ ต่อไปเอาสบายๆด้วยนะขอพี่เบิร์ดอะ ผมขอเพลงต่อเพราะริมทะเลแบบนี้มันต้องเพลงนี้เท่านั้น อยากฟังผมร้องเพลงเหรอครับ ตอนนี้ผมนั่งพักยกอยู่ครู่หนึ่งพี่ปิ๊กเลยเอ่ยปากถามผม อืม ทำไมถึงอยากล่ะ ก็เสียงพี่ทุ้มๆนุ่มๆหนาวเลยคิดว่าเวลาพี่ร้องเพลงน่าจะเพราะมากๆงั้น อยากฟังไหมล่ะครับ จริงเหรอ เจ้าของในตาสีน้ำตาลเป็นประกายวิบวับราวกับรอฟังคำนี้มานานแสนนาน ครับ แม้คนตัวสูงดูจะไม่ค่อยมั่นใจนะแต่มันกลับชวนให้ผมใจเต้นแรง ว่าแล้วผมจึงถามเขาว่าจะร้องเพลงอะไรให้ฟังพี่ปิ๊กบอกว่าเพลงที่กำลังจะร้องเหมาะกับบรรยากาศณตอนนี้เลยและทันทีที่เขาเริ่มดีดกีตาร์ผมก็ได้ขมวดคิ้วครุ่นคิดเล็กน้อยเพราะรู้สึกว่าทำนองเพลงมันคุ้นหู มันคือเพลงฝากฟ้าทะเลฝันเพลงของศิลปินในดวงใจของผม พี่ปิ๊กร้องมันออกมาได้ไพเราะเสนาะหูมากจริงๆ ทั้งโทนเสียงทุ้มนุ่มฟังแล้วรื่นหูยังบอกไม่ถูกมันชวนให้ผมเคลิบเคลิ้มไปกับทำนองเพลงได้อย่างลงตัวไม่นึกเลยว่าเขาจะหยิบเพลงนี้มาเล่นเพราะนี่แทบจะไม่ใช่แนวเพลงที่พี่ปิ๊กชอบฟังด้วยซ้ำผมจะจ้องชายร่างสูงที่กำลังขยับปากร้องเพลงจนเผลอทิ้งรอยยิ้มค้างไว้บนใบหน้าไม่รู้ตัว เขาช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน ทุกท่วงท่าการขยับตัวอย่างผ่อนคลายของพี่ปิ๊กมันสะกดให้ผมต้องมองดูการกระทำของเขาโดยไม่อาจละสายตาได้เลย เพลงโปรด ศิลปินคนโปรด กับคนโปรด เหมือนฝันเลยฮะ ผมคิดเข้าข้างตัวเองได้ไหมนะว่าเขาตั้งใจเลือกเพลงนี้มาร้องให้ผมฟัง เพราะมากเลยพี่ปิ๊ก เพราะมากจริงๆผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาอธิบายได้ยังไงตอนนี้มันดีไปหมด ผมโคตรจะมีความสุขเลย ขอบคุณครับ คนพี่มีอาการแก้มแดงและเกาหลังหูแก้เขิน ลองแกะของขวัญดูไหมครับ เขาเปลี่ยนเรื่องก่อนจะวางกีตาร์พลางหันมาสนใจผมที่หยิบกล่องของขวัญขึ้นมา ปลายนิ้วเรียวเล็กและมีดละไมแกะกระดาษของขวัญที่คนโตกว่าห่อมาอย่างดี แทบจะไม่อยากให้ห่อกระดาษนั้นฉีกขาดเลยด้วยซ้ำแต่ถึงกระนั้นกระดาษก็เป็นเพียงสิ่งของที่อ่อนแออย่างหนึ่ง ต้นหนาวจึงไม่สามารถประคองให้กระดาษไม่ขาดได้ เจ้าของดวงตากลมผุดสีหน้างองแงเมื่อตนนั้นทำกระดาษขาดพี่ปิ๊กจึงพูดปลอบใจเขาอยู่นานหลายหน บอกว่าไม่เป็นอะไรสนใจแค่ของด้านในก็พอแล้วต้นหนาวจึงยอมตัดใจ และเปิดดูของด้านใน ทันทีที่เปิดออกมาแล้วนั้นก็พบกับเครื่องเล่นเทปที่ต้นหนาวเคยอยากได้ตั้งแต่ตอนที่ทำงานอยู่กรุงเทพ ซึ่งตอนนั้นไม่มีโอกาสได้ไปซื้อสักทีทว่าวันนี้กลับได้เป็นของขวัญต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ แถมยังมีตลับเทปคาสเซ็ตมาให้ด้วย ตอนนี้ผมแทบจะร้องไห้ออกมาอยู่แล้ว ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ซาวเบา คิดว่าได้อะไรจากพี่ปิ๊กมาผมก็ชอบหมดทุกอย่างแต่พอได้สิ่งที่ต้องการผมยิ่งรู้สึกปลื้มใจ ดีใจจนพูดไม่ออก พี่ปิ๊กมันแพงมากเลยนะผมคว่ำปากช้อนตามองอีกฝ่ายมือพลางลูบเครื่องซาวเบาไม่วาง ชอบไหมครับ ชอบสิชอบมากเลยขอบคุณนะครับ ไม่รู้เทปเพลงที่ผมใส่มาให้ต้นหนาวจะชอบหรือเปล่า เพราะต้องคิดถึงส่วนรวมเนื่องจากเป็นการจับฉลากกันแบบหมู่คณะพี่ปิ๊กเลยเลือกเทปคาสเซ็ตของนักร้องมาอย่างหลากหลาย หนาวชอบอะไรที่ได้มาจากพี่หนาวชอบทั้งหมดเลย ผมนั่งมองของขวัญที่ได้รับพลันพูดตอบอีกฝ่ายจากใจจริง <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบผมก็ดีใจ ถือว่าเป็นโชคดีของผมที่จับได้ของพี่ปิ๊กเพราะถ้าเกิดมีคนได้ไปผมคงต้องกลายเป็นเด็กขี้อิจฉาอีกแน่เลย หรือจะนับเป็นเรื่องบังเอิญอีกครั้งดีนะเพราะตั้งแต่ที่รู้จักกับพี่ปิ๊กมาก็มีแต่เรื่องบังเอิญให้เราสองคนต้องเจอกันอยู่เสมอเลย แล้วถ้ามันคือความตั้งใจล่ะ เวลาผ่านไปใกล้จะข้ามคืนเต็มทีผมเริ่มได้ยินเสียงพลุที่ผู้คนจุดฉลองดังมาจากไกลๆเราสองคนยังคงนั่งรับลมทะเลอยู่ตรงที่เดิม ดีหน่อยที่ผมหยิบเอาเสื้อคลุมมาด้วยไม่อย่างนั้นคงจะหนาวกว่านี้นะ พี่คิดว่าปีหน้าพี่จะทำอะไรเหรอ คงทำแต่งงานแล้วมั้งครับ แล้วก็เก็บเงินซื้อมอไซค์สักคัน หืม ผมเลิกคิ้วมอง <laughs> ทำไมมองแบบนั้นล่ะครับ เปล่านี่ แต่ก็คงมีสาวมาซ้อนแง ว่าจบผมก็เบือนหน้าหนี แล้วไม่คิดว่าพี่จะเอาไว้ขับไปรับเธอบ้างหรือไงฮะ พี่ปิ๊ก อย่าอย่าแกล้ง พี่ปิ๊กขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมพร้อมทั้งยื่นหน้าเข้าหาผมจนสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆหากแต่ผมถอยหนีเพราะโดนคนโตกว่าแกล้ง พูดจริงนะครับ ไม่พูดแล้วเขาหลุดหัวเราะทันทีที่เห็นผมทำตัวไม่ถูกแถมตอนนี้ผมรู้สึกว่าอุณหภูมิบนใบหน้าของผมมันร้อนซะจนไม่กล้าหันไปมองพี่ปิ๊กเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังอีกดีกว่า คนอายุมากกว่าเอ่ย ผมค่อยๆหันกลับไปมองอีกฝ่าย แทนว่าพี่อีกสิ พี่ปิ๊ก ชอบเหรอ อืม เขาพยักหน้ารับรู้ก่อนจะเริ่มเล่นเพลงหนึ่ง เพลงที่พี่ปิ๊กเลือกมาร้องคือเพลงให้เธอของโต๊ะวสันต์ ถ้าไม่ติดว่าเราสองคนยังไม่ได้เป็นอะไรกันผมคงคิดว่าเขาร้องเพลงจีบผมไปแล้วนะเนี่ย แต่ทำไมถึงรู้สึกเหมือนถูกร้องเพลงจีบจริงๆล่ะ แววตาคมเข้มคู่นั้นที่มองมาเรากับมีความรักเต็มเปี่ยมอยู่ข้างใน ริมฝีปากอยากขยับตามเนื้อร้องอย่างมีเสน่ห์ชวนให้ใบหน้าของผมร้อนเผาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมยังจำครั้งแรกที่เราเจอกันได้อยู่เลย ตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงมากแค่ไหนตอนนี้ก็ยังคงเต้นแรงไม่แพ้กันทุกครั้งที่เราสบตากันมันเหมือนผมได้รับคำตอบบางอย่างผ่านในตาของเขาจากตอนแรกที่พี่ปิ๊กเคยมองผมด้วยแววตาไร้ซึ่งอารมณ์ สลับกันทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ผมเคยคิดนะว่าคงมีน้อยคนที่จะได้เห็นมุมอ่อนโยนของพี่ปิ๊ก ซึ่งในตอนนี้ผมได้เห็นมันแล้ว รู้สึกเหมือนโดนร้องเพลงจีบเลยฮะ ได้ไหมล่ะครับ ร่างสูงและคิ้วแซงถาม ในตาเรียวเล็กหันไปสบตาคนเบื้องหน้าด้วยแววตาสั่นไหว ก่อนจะวาดรอยยิ้มให้ประดับใบหน้า ราวกับความสุขที่ได้หลั่งล้นออกมาจากอก ผมไม่อยากจะคิดเรื่องอื่นใดแล้วตอนนี้ผมควรมีความสุขจริงๆสักที ริมฝีปากอวบอิ่มทาบลงข้างแก้มชายหนุ่มโดยที่อีกฝ่ายไม่ทันได้ตั้งตัวเป็นเหตุให้เจ้าของในตาสีดำขลับตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ หนาวตกหลุมรักพี่ตั้งแต่ตอนที่พี่ยังไม่สนใจหนาว จนตอนนั้น ที่พี่สารภาพว่าพี่ชอบหนาว ตอนที่ได้ยินหนาวดีใจมากเลยนะแต่ตอนนั้นหนาวยังไม่พร้อมในหลายๆเรื่อง เพราะทุกอย่างต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะ ซึ่งตอนนี้หนาวคิดว่าหนาวควรปล่อยวางได้แล้วนะ หนาวอยากมีความสุขสักที เจ้าของผมสีน้ำตาลประกายทอดสายตามองคลื่นน้ำพลางเอ่ยน้ำเสียงนุ่มนวลอย่างสบายใจ พอสิ้นประโยคจึงหันกลับไปสบตากับคนตัวสูงอีกครั้งด้วยแววตาอ่อนโยนราวกับมองด้วยความรักที่มีทั้งดวงใจ แล้วหนาวก็คงไม่กล้าปฏิเสธหัวใจของตัวเอง ว่าหนาวเองก็ยังคงชอบพี่มากๆเหมือนกับ พูดยังไม่ทันจบประโยค คนตัวเล็กยังไม่ทันได้สารภาพรักกลับไปแบบจริงจัง ก็ดันถูกพ่อหนุ่มแมวดำคว้าไปจมพื้นซะแล้ว มือหนาประคองท้ายทอยแดงเรื่อยอย่างเบามือ ปลายลิ้นหนาสอดผ่านริมฝีปากอวบอิ่ม สัมผัสความอ่อนนุ่มด้านในโดยไม่มีความเกรงใจ ลมหายใจถี่กระชั้นเล็ดลอดออกมาจากร่างเล็กที่หลับตาพริ้ม แต่ขมวดคิ้วยุ่งราวกับตื่นเต้นเพราะเป็นครั้งแรก โอ้ย ผมตีแข็งแกร่งไปหนึ่งทีภายหลังที่ผลาจูบออก พี่ปิ๊กอะหนาวยังไม่ทันได้สารภาพรักแบบดีๆเลย <laughs> ขอโทษครับ ไหน พูดอีกทีสิ ร่างสูงนั่งไขว่ห้างเท้าคางมองจ้องมาที่ผมด้วยแววตาสดใสอย่างเห็นได้ชัดทำให้ผมรู้สึกเคอะเขินที่จะพูดอีกครั้ง หนาวชอบพี่ ชอบพี่มาตลอด ไม่มีวันไหนเลยที่หนาวไม่นึกถึงพี่ พอมีพี่อยู่ด้วยแล้วหนาวมีความสุขมากๆเลย ผมได้สารภาพบอกไปแล้ว พอพูดจบพี่ปิ๊กก็คลายรอยยิ้มที่แสนจะหล่อมาให้ผมก่อนจะอ้าแขนร้อยโผเข้าไปกอด พี่ก็ชอบหนาวเหมือนกันใช่ไหม บอกให้ชื่นใจหน่อยสิ เขาพ่นหัวเราะ ครับ พี่ก็ชอบเธอ ขณะที่ในตาของเราสองคนกำลังจับจ้องกัน พลุฉลองวันขึ้นปีใหม่ก็ได้ถูกจุดฉลองมากมาย แสงสีวามวับไปทั่วท้องฟ้า ผ่านให้รอบข้างสว่างไสวขึ้นทันตา ผมโน้มกายซุกเข้าอ้อมกอดของพี่ปิ๊กอีกครา พร้อมกับชื่นชมบรรยากาศที่แสนคลึกครื้นในเวลาเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งมกราคม รู้สึกเหมือนถูกโอบกอดด้วยความรักโดยสมบูรณ์ก็ตอนนี้ กอดของพี่ปิ๊กมันอบอุ่นกว่าที่ผมคิดไว้ซะอีก วาสนาไอ้หนามันแหละนะ พี่ปิ๊ก หืม ทำแบบเมื่อกี้อีกรอบได้ไหม เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้โห มีเด็กติดใจอะดิ จูบแรกอะติดใจเลยเหรอ ขออีกรอบอะโอ้โห เก็บทรงหน่อยก็ได้ <laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน Damily ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซัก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 ผ้ายัง ยัง กินกินกินข้าวยัง ยัง อาบอาบอาบน้ำยัง ยัง จะจะจะนอนยัง ยัง ดูดูดูคลิปยัง ยัง กดกดกดไลค์ยัง ยัง กดกดกด sub ยัง ยัง กดกดกดดิ่งยัง ยัง จะจะจะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด